บทสาธยายเรื่อง โยนิโสสูตร การสร้างเหตุแห่งปัญญา ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย มหาวารวรรค โพชฌงคสังยุต ในย่อหน้าที่ 487 ถึง 488 เจริญพรญาติโยม ทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาจะขอน้อมนำเอา โยนิโสสูตร เป็นพระสูตรที่ 5 ในนิวรณวรรค มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง พระสูตรนี้เป็นด้านสว่างที่มาคู่กับอโยนิโสสูตร ที่เราเพิ่งผ่านมา หลังจากที่พระพุทธองค์ทรงชี้ให้เห็นโทษภัยของการคิดผิดไปแล้ว ในสูตรนี้ทรงชี้ให้เห็นคุณประโยชน์มหาศาลของการคิดถูก หรือโยนิโสมนสิการ ว่าเป็นกุญแจดอกสำคัญ ที่จะไขประตูสู่การตรัสรู้ เรื่องราวเกิดขึ้น ณ พระนครสาวัตถี พระผู้มีพระภาคได้ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาประชุม แล้วตรัสถึงอานุภาพของการกระทำในใจโดยแยบคายดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุมนสิการโดยแยบคาย ผลที่ตามมาคือ การเกิดขึ้นและเจริญบริบูรณ์ของโพชฌงค์ทั้งเจ็ดประการ ประการที่ 1 สติสัมโพชฌงค์ ที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น และที่เกิดขึ้นแล้วย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์ หมายความว่า การคิดถูกทางเป็นเชื้อเพลิงให้สติระลึกรู้ได้ว่องไวและต่อเนื่อง ประการที่ 2 ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ ที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น และที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเจริญบริบูรณ์ ปัญญาจะแตกฉาน สามารถแยกแยะดีชั่วได้ชัดเจน ประการที่ 3 วิริยะสัมโพชฌงค์ ความเพียรจะเกิดขึ้นอย่างมีพลัง ไม่ย่อท้อ เพราะเห็นประโยชน์ชัดเจน ประการที่สี่ ปีติสัมโพชฌงค์ ความอิ่มใจจะเกิดขึ้น เพราะเห็นความก้าวหน้าในการปฏิบัติ ประการที่ห้า ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ ความสงบกายสงบใจจะตามมาเมื่อจิตวางถูกที่ถูกทาง ประการที่หก สมาธิสัมโพชฌงค์ จิตจะตั้งมั่นแน่วแน่ ไม่หวั่นไหวต่ออารมณ์ ประการที่เจ็ด อุเบกขาสัมโพชฌงค์ ที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น และที่เกิดขึ้นแล้วย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์ จิตจะเข้าสู่สภาวะสมดุล วางเฉยต่อสุขและทุกข์ ด้วยปัญญาอันยิ่ง หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ 1. โยนิโสมนสิการ คือโรงงานผลิตอริยทรัพย์ เราไม่สามารถสั่งให้สติหรือปัญญาเกิดขึ้นมาเฉยๆได้ แต่เราสามารถสร้างเหตุให้มันเกิดได้ ด้วยการฝึกคิดแบบโยนิโสมนสิการ เช่น คิดสืบสาวหาเหตุผลในปฏิจจสมุปบาท คิดแยกแยะองค์ประกอบในนามรูป คิดในแง่คุณค่าแท้ คุณค่าเทียม เมื่อโรงงานเดินเครื่อง คือคิดถูก ผลผลิตคือโพชฌงค์ก็จะออกมาเองโดยอัตโนมัติ 2. ความเจริญที่ไม่มีขีดจำกัด พระพุทธองค์ตรัสว่า ย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์ หรือภาวนาปาริบูริง แสดงว่าโพชฌงค์เป็นคุณธรรมที่พัฒนาได้ไม่มีที่สิ้นสุด จากสติขั้นอนุบาล ก็พัฒนาเป็นมหาสติ จากปัญญาขั้นต้น ก็พัฒนาเป็นโลกุตตรปัญญา โดยอาศัยโยนิโสมนสิการเป็นแรงผลักดันอย่างต่อเนื่อง 3. การแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ หากเรารู้สึกว่าการปฏิบัติธรรมของเราไม่ก้าวหน้า สติหลุดบ่อย สมาธิไม่ตั้งมั่น อย่ามัวแต่โทษสิ่งแวดล้อม ให้กลับมาสำรวจวิธีคิดของเราเองว่า เราวางใจถูกไหม เราพิจารณาธรรมถูกวิธีไหม การปรับจูนความคิดให้เป็นโยนิโสมนสิการ คือการแก้ปัญหาที่ตรงจุดที่สุด และได้ผลเร็วที่สุด ขอให้พวกเราทุกคนจงหมั่นฝึกฝนตนเองให้เป็นผู้ฉลาดในโยนิโสมนสิการ ใช้ความคิดเป็นเครื่องมือในการบ่มเพาะโพชฌงค์ เพื่อให้ต้นไม้แห่งการตรัสรู้ เจริญเติบโต แข็งแรงและออกดอกออกผลเป็นความหลุดพ้นในเร็ววันเทอญ ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร